สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมที่รักทุกคนเลยครับคลิปแรกใน 2024 ครับ 2567 หายหน้าหายตาไปหลายวันครับคิดถึงกันหรือเปล่านะครับอัปเดต status กันหน่อยฮะใครกลับมาทำงานแล้วหรือว่าบางคนเที่ยวต่อนะครับแชร์ความสุขกันได้ที่ช่องของเราเลยนะครับผมเนี่ยไปพัทยามาแป๊บหนึ่งรู้สึกคิดถึง YouTube มากๆเลยครับได้เจอกับคนนู้นคนนี้เข้ามาขอถ่ายรูปบางคนก็ถามพี่ป๊อปเมื่อไหร่แมนยูเราจะกลับมาครับเมื่อไหร่ปีศาจแดงของเราจะกลับมาคะก็ได้แต่จับมือกันแน่นๆนะฮะแล้วก็สู้กันต่อไปกับอีก5เดือนที่เหลือในซีซั่นนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่วันนี้เราต้องมานั่งคุยกันก็คือพอมันผ่านพ้นปีใหม่ไปแล้วเนี่ยมกราคมงานเราเพียบเลยนะครับเราจะเสียโกมือหนึ่งไปอังเดรโอนาน่าและโปรแกรมเนี่ยมันมหาศาลมากๆนะฮะเดี๋ยวต้องเตะ FA คัพแล้วด้วยนะครับเอริก TEN HAG จะยังได้รับความไว้วางใจหรือเปล่านะครับเซอร์จิมแรดคลิฟจะเข้ามาทำงานเต็มตัวในเดือนนี้ไม่เพียงเท่านั้นครับตลาดการซื้อขายหน้าหนาวได้เปิดตัวขึ้นแล้วเราสามารถซื้อหรือว่ายืมนักฟุตบอลคนไหนบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่า big news ครับเมื่อคืนนั่งดู ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นเกมที่สนุกมากลิเวอร์พูลเล่นโคตรดีเลยนะครับผมเนี่ยรู้สึกผิดเลยฮะไปฟันธงให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ในสปอร์ตคอนเนอร์แพ้2เกมรวดเลยครับมิเกลอาร์เตต้านะครับเมื่อวานนี้มันมีกระแสใหญ่เรื่องเดียโก้โชต้าครับคือหงแดงเนี่ย ได้จุดโทษ2ครั้งลูกแรก ซาร่ายิงไม่เข้าแล้วก็ลูก 4-2 เดียโก้โชต้าหลุดเดี่ยวไปนะครับแล้วโดนดูบราฟก้าเกี่ยว ด้วยมือนะครับเขาล้มลงไปฮะแล้วทำให้หงแดงได้จุดโทษนะครับลูกที่2แล้วซาร่ายิงเข้าไปได้คราวนี้ไม่พลาดนะครับทีนี้ครับอลันเชียเลอร์เอียนไรท์ออกมาด่าโชต้ากันเละครับว่าจังหวะที่คุณลากหลบไปแล้วเนี่ยคุณควรจะล้มหรือ ฝืนทั้งที่จริงๆแล้วประตูมันโล่งๆไม่มีผู้รักษาประตูแล้วนะครับคือกองหน้าอย่างเอียนไรท์กองหน้าอย่างเชียเลอร์เนี่ยไม่ชอบการพุ่งล้มหรือว่าคืออย่างน้อยก็ต้องพยายามที่จะฝืนเล่นต่อแบบนี้นะครับเจมี่คาร์ราเกอร์ออกมาวิจารณ์บอกเฮ้ยลูกนี้มันเป็นการสัมพันธ์ที่มันเบามากเลยทำไมโชต้าไปล้มแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับวันนี้ผมพูดลงไปในสปอร์ตคอร์เนอร์นะครับว่า ผมรู้จัก ธรรมชาติของกองหน้าอังกฤษคือต้องตะเกียกตะกายลุกขึ้นมายิงอ่ะแต่ความเป็นจริงคืออันนี้พูดในมุมของนักข่าวนะไม่ใช่แฟนแมนยูนะ หนึ่งคือเขาโดนสะกิดจากขาไม่โดนแน่นอนนะครับแล้วขนาดภาพช้าเนี่ยขาเขายังขวิดเลยนะครับเพราะว่าเหมือนเวลาคุณเดินแล้วคุณไปสะดุดสายไฟคุณไม่ล้มเหรอข้อ2ระดับกองหน้าครับถ้าเขาลากไปแบบนี้จริงๆประตูโล่งๆเขาเลือกยิงอยู่แล้วครับเพราะว่ามันจะมีประตูครับจะมีโกนะฮะเขาจะได้สถิติการจบสกอร์นะครับการที่เขาล้มไปเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนยิงจุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นไม่ล้มดีกว่าสำหรับเขานะครับแต่ว่าทำไมเขาถึงพุ่งตัวลงไปจริงๆโดนไม่โดนแน่นอนนะแต่ว่าพุ่งต่อเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะว่าการที่ล็อกมาแบบนี้ครับบอลมันเลยเท้าเข้าไปไกลแล้วครับโดนสะดุดนิดนึงการที่จะไปตวัดยิงเนี่ยมันยากเขาเลยตัดสินใจล้มดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเหตุที่มาและที่ไปนะครับอันนี้ในมุมมองผมนะฮะแม้ว่าพวกตำนานจะด่าว่า embarrassing และวันนี้ผมก็พูดในสปอร์ตนะว่าเจมี่คาราเกอร์วิจารณ์แก้เกอร์คือลิเวอร์พูลชนะ 4-2 ลองลูกนี้เป็นลูกแบบชนะลูกเดียวเนี่ยคาราเกอร์จะไม่พูดเลยนะอันนี้คือพูดแบบ พูดให้เอาลุกอ่ะพูดเอาลุกนึกออกไหม ทีนี้ซาร่าจะหายไปนี่เป็นส่วนสำคัญมากนะครับแม้ว่าเขาจะยิงโทษไม่เข้านะครับต่อจากนี้หงแดงจะมีเดโกโชต้ามีหลุยส์ดิอาร์ตมีดาวิดนูนเยสแล้วก็ ใครตัวจะไหวหรือเปล่านะครับแฟนลิเวอร์พูลก็คอมเมนต์เข้ามาซาร่าได้9คะแนนเมื่อคืนนี้นะเดี๋ยวต้องติดแอฟคอนเยอร์เกนคล็อปโดนแซวฮะ ทำท่าดีใจแล้วสุดท้ายแหวนแต่งงานหลุดผมว่าเขาเหมือนผมเลยแกบอกแกผอมลงนะคือตอนผมมั่นที่แต่งงานนะผมน้ำหนักมา65ตอนนี้ผมลงมาเหลือ59แหวนหลวมมากครับแล้วจะหลุดตลอดเวลาเดี๋ยวคล็อปหน้าเสียเลยครับคนช่างภาพของ Sky Sport เก็บแหวนขึ้นมาได้นะตอนนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวแน่นอนครับเขามี45คะแนนนะครับก็จับคู่แล้วน่าจะเป็นซิตี้กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมเพราะอาร์เซนอลแพ้ไป2เกมนะครับทีนี้ไปที่ขาออกของเราบ้างครับดอนนี่ฟานเดอเบกเรียบร้อยแล้วนะครับ official แล้วผมยังเห็นใจเขาเลยฮะในเกมที่เจอกับฟอเรสต์นะครับรู้ว่าต้องไปแน่ๆยังต้องเป็นตัวสำรองทำหน้าที่ก่อนนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเปิดตัวเรียบร้อยครับดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับ ทางฝั่งของ ทีมจากเยอรมนีจะจ่ายค่ายืมตัวแมนยูประมาณ 2-3 ล้านยูโรเท่านั้นเอง แล้วก็มีสัญญาพ่วงซื้อขาด 11 บวก 3 ล้านยูโรนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นการบังคับนะครับก็คือดูฟอร์มถ้าหากอยากซื้อก็ซื้อได้นะครับเขาได้เบอร์ 25 ซึ่งอินซีแดงดำทีมในบุนเดสลีกาตอนนี้อยู่ top 6 กำลังลุ้นพื้นที่อันดับ 4 อยู่เป็นทีมใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูแฟรงก์เฟิร์ตก็ดูได้ทาง PPTV ก็ยินดีด้วยกับดอนนี่ฟานเดอเบกขอให้เขาไปดีนะครับทีนี้มาดูที่กุนซือของเราบ้างครับเอริก TEN HAG นะครับคนไปถ่ายรูปมาได้ครับไปดินเนอร์กับภรรยาในคืนวัน เขาดาวนะฮะ31 ธันวาคมนะครับเขาไปกับภรรยาเบียงก้าที่ร้านชื่อว่า The Con Club ร้านนี้เป็นร้านที่เสิร์ฟเนื้อกับซูชิฮะพวกวากิวชั้นดีนะครับในย่านอาร์ตรินฮัมนะครับก็ได้ฉลองแล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปนะครับก็ถือว่าเป็น ช่วงระยะเวลาที่เขาคลายเครียดบ้างหลังจากที่คือปวดหัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะครับแหล่งข่าวก็บอกว่าแฟนแมนยูเจอก็ยังขอถ่ายรูปเป็นปกตินะครับไม่ได้มีการโห่แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเดือนมกราคมนี้นะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับวันแรกของ 2024 นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะเล่าให้ได้ฟังนะครับว่าตอนนี้วงในเขาคุยว่ายังไงสถานการณ์ของ TEN HAG จริงๆแพ้เยอะมากนะครับเป็นสถิติที่ย่ำแย่มากๆต่อจาก หลายๆคนคือหลังจากเฟอร์กี้วางมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟานเกามูรินโญ่โซชาลาฟลักนิกเนี่ย TEN HAG แย่สุดนะฮะในความพ่ายแพ้นะครับแล้วบอร์ดบริหารทำไมยังไม่ปลดเขาออกติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมชิ้นแรกประจำปีใหม่นี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอสินค้าที่นักสะสมรอคอยมาอย่างยาวนานนั่นก็คือปากกาโปรเดียแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผลิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยเอามาปล่อยแล้วน่าจะประมาณ1ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าคนหลงรักเยอะมากๆเพราะว่าประเทศของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผลิตปากกาอย่าง แบรนด์ชั้นนำ Prodia เนี่ยเขาทำให้กับ BMW ทำให้กับ Volvo นะครับทำให้กับ UniCredit ทำให้กับ Google นะคือแบรนด์ระดับโลกทั้งสิ้น ทีนี้แมนยูก็เคยให้ Prodia ทำมาทีนึงนะครับ มันเป็นปากกาที่โอ้โหใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมเอาให้คุณผู้ชมดูแล้วกันครับ ผมมีปากกาของแมนยูนะฮะทั้งหมด 3 ด้านนะ ลองดู insert ไปได้เรื่อยๆนะครับอ่ะไปตัดเข้ามาที่พี่แป๊บหนึ่งนะพี่โชว์ให้ได้เห็นนะครับปากกาผมเนี่ยผมมีปากกาแมนยู3ด้ามนะครับก็คืออันเนี้ยจะเป็นปากกาที่ดูดีนะครับมีสกุลประมาณ500กว่าบาทนะครับแต่บอกเลยครับว่าใช้โคตรห่วยนะฮะแล้วก็ปากกาลูกลื่นที่ผมเอามาปล่อยคุณผู้ชมมาประมาณ 3 400 500เนี่ยนะครับก็ธรรมดานะครับเอาจริงนะแต่ว่าของ Prodia เนี่ยผมมีอยู่ด้านหนึ่งและตอนนี้หมึกมันใกล้จะหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับผมให้คุณผู้ชมจัดไปได้เลยครับนี่คือ3ด้ามที่ผมมีอยู่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหมึกในสองอันเนี้ยจริงมันหมดไปตั้งนานแล้วนะครับแต่อันนี้ของ Prodia นะครับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทำนะฮะ เอาให้คุณผู้ชมดูแบบ real ๆนะครับยี่ห้อมันอยู่ตรงนี้ฮะ ปากกามันดูธรรมดามากนะไอ้นี่มันดูดีใช่ไหมแต่ถ้าใครใช้คุณจะรู้ว่า ธรรมดามากนะครับแต่อันนี้ฮะของจริงครับคุณผู้ชมครับราคาเนี่ยมันต่างกันแค่200กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าใช้ได้อย่างยาวนานและมันคุ้มค่าในการเขียนรู้สึกเขียนแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มันเป็นวัสดุรักโลกนะครับก็คือใช้รีไซเคิลทั้งหมดนะครับแต่ว่าคุณภาพของไส้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับอันนี้เขาก็ให้มาพร้อมกับกล่องเหมือนเดิมนะครับราคาเดิมเลยครับผมให้790 บาทครับนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับใครที่อยากจะมี จริงๆคนบางคนมีแล้วอยากจะเปลี่ยนหมึกใหม่นะครับก็ซื้อไปทั้งด้ามได้เลยหรือว่าจะเป็นซื้อของฝากในช่วงหลังปีใหม่ใครยังไม่ได้ไปสวัสดีคนไหนผู้ใหญ่ท่านไหนนะครับซื้อปากกาไปฝากได้เลยนะครับ Made in Switzerland ปากกา Prodia Manchester แต่790 บาทเท่านั้นนะครับมารอบใหม่นี้มีประมาณ20 ด้ามพร้อมกล่อง จากอังกฤษมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไลน์หาน้องผมเลยครับชิ้นแรกในปีนี้จัดไปเลยครับ Proud to present มากๆครับ ทีนี้คำถามหลังจากที่ผ่านปีใหม่มานะครับก็คือบอร์ดบริหารชุดใหม่เนี่ยยังคงไว้วางใจเอริก TEN HAG หรือเปล่าหรือว่าหมดความเชื่อมั่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราพ่ายแพ้ Nottingham Forest แบบนั้นนะครับเพราะว่าเซอร์เดฟ เบรฟอร์ดนี่ก็คือผู้ช่วยของเซอร์จิมแรดคลิฟที่นั่งกับอเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยเห็นกับตาเลยนะครับมันเป็นวันที่เราพ่ายแพ้ได้แบบ หมดรูปมากๆเลยนะครับคือปกติเนี่ยผมจะพยายามมองในแง่ดีและหาเหตุผลว่าอ๋อมันแพ้เกมนี้เพราะอย่างนี้เพราะอย่างนั้นนะครับเคยมีแมตช์ที่แบบ โชคไม่ดีดวงไม่เข้าข้างหรือว่าเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเราก็ชัดเจนว่าส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับเราผิดพลาดมาจากผู้รักษาประตูโอนาน่ามันเสียประตูเยอะจริงๆตก UCL เนี่ยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ถ้าเรามองโลกความเป็นจริงแบบไม่ได้โทษกันนะก็เป็นเพราะว่าโกไม่นิ่งจริงๆนั่นแหละนะครับหรือบางเกมโหกองหลังห่วยมากสกอตแม็กโทมิเน่ประกบตัวอะไรวะเนี่ยแต่แมตช์ที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นวันที่ผมผิดหวังทั้งทีมเลยผิดหวังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเพราะอะไรฮะกลางกันหลังไม่ต่อกันไม่ติดอ่ะเหมือนเป็นคนละทีมกันเลยเป็นวันที่นั่งดูแล้วแบบก็ดูอะไรวะเนี่ยนึกออกปะคือต่อให้มันเป็นนัดที่แพ้ 5-0 4-0 นะครับบางทีผมก็ยังมองโอเคเกมมันไหลบอลมันเข้าทางนะเหมือนโดนลิเวอร์พูล 7-0 น่ะแต่นัดที่เจอฟอร์เลยนั่งดูมันแล้วแบบ ดูอะไรวะเนี่ยหลังกับกลางมันต่อกันไม่ติดและไอ้ทางซ้ายพอเอาดาโล่ไปเล่น ลูกชอเจ็บนะ เอากับการนาโชอ่ะมันไม่กล้าขึ้นเกมกันแล้วแบบคุณผู้ชมลองดูสถิตินี้ก็ได้ผมแคปหน้าจอมาตอนที่ผมดูสกายสปอร์ตคือซ้ายมันขึ้นไม่ได้ครับไม่มีทั้งชอแล้วก็ไม่มีทั้งแรชฟอร์ดนะครับเอาแรชฟอร์ดไปยื่นเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับหลังเกม TEN HAG ก็บอกอ๋อใช้ฮอยลุนต่อไม่ได้เพราะว่าเขามีปัญหาการบาดเจ็บนะทำให้ขึ้นเกมทางขวาแล้วขวาดาโล่มันก็คือเปิดได้เท่าเนี้ย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับปีศาจแดงเนี่ยมีค่าเอโกหรือว่าค่าการทำประตู คู่แข่งเนี่ยนะครับเป็นอันดับ 18 19 20 ทั้งการสร้างสรรค์เกมทั้งการเข้าทำหรือว่าจังหวะการเฉียบคมเนี่ยอย่างคืนก่อนเมื่อคืนนี้ที่ลิเวอร์พูล อัดทางฝั่งนิโคลสัน3 3 4-2นะครับโอกาสเขาเยอะมาก แต่ว่าผมได้ยินแฟนเดอะคอปบ่นว่าโอ้โหเนี่ยทิ้งโอกาสทิ้งขว้างยิงไปเกือบ40ลูกได้แค่4ประตูเองโอ้โหแต่กับแมนยูนี่รู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยไม่ยิงประตูมา4นัดก็มีมาแล้วนะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่การมองโลกความเป็นจริงว่าทางฝั่งของ TEN HAG เนี่ย excuse คือแก้ตัวยังไงกับบอร์ดบริหารนะครับวันนี้มันมีออกมาแล้วนะครับเพราะถ้าเปรียบเทียบผลงานจริงๆแล้วนะครับณตอนนี้สถิติ
So definitely we expected to do an investment, but we didn't see that in the first half.
เขานะครับแย่กว่า
And
เดวิดมอยส์
we came to counter, but there we should have
แย่กว่าหลุยส์ฟันกาวมูรินโญ่โอเลกุนนาโซชาลาฟลัก นิกถ้าเปรียบเทียบเป็นแมตช์ต่อแมตช์
to make more investment, to move the ball quicker,
นะครับเพราะมาจนถึงปัจจุบันนะ
to make more rooms and movement behind,
ครับ ถ้านับปี 2013 คือนับปฏิทินตั้งแต่มกราคมท้ายซีซั่นที่แล้วจนถึงธันวาคมเนี่ยนับรวมกัน
to attract the opponent.
12 เดือนเนี่ยแมนยูแพ้ไปทั้งหมด 21 เกมนะครับซีซั่นนี้ลง 28 แพ้ไป 14 ความหมายคืออะไรครับ นัดเว้นนัดเลยนัดนี้เสมอนัดต่อไปแพ้นัดนี้ชนะนัดต่อไปแพ้นะครับคือ 1 เว้น 1 เลยอ่ะโหมันเป็นตัวเลขที่มันน่าเหลือเชื่อมากที่มันน่าผิดหวังจริงๆนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับตอนโชเซ่มูรินโญ่ตัวไล่ออกนะครับเขาตัวไล่ออกตอนเขาแพ้ไปแค่7เกมจาก24แมตช์นะครับ24เกมเนี่ยแพ้ไป7ปิ๋ว โอเลกุนนาโซชาตอนไล่โดนไล่ออก13เกมแพ้ไป7ปิ๋วนะครับลาฟลังนิกคุม31แมตช์นะ ก็แพ้แค่8เดวิดมอยเนี่ย51เกมนะช่วงแย่ๆเลยนะ51แมตช์ของมอยเนี่ยแพ้15เองนะครับ อันนี้มันเป็นตัวเลขที่แบบโอ้โหก็ชัดเจนนะครับว่าบอร์ดบริหารทำไมยังคงไว้ใจอยู่นะครับว่ากันว่าณตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานว่าเอริก TEN HAG ใช้คำพูดเดียวครับ excuse คือข้ออ้างครับขอดูคำว่า full team ก่อนครับณตอนนี้คือบอร์ดบริหารบอกว่า TEN HAG คุย
It's very
ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
but we didn't take our chances we had.
ผมขอโอกาส สุดท้ายคือ รอให้นักฟุตบอลที่
I think already on the 0-0, we had
บาดเจ็บไปเป็นตัวหลักในกลับมาซึ่งใน เดือนนี้ก็จะได้กลับ
the best chances in the game.
มาหลายคน เขาขอ เห็น full team ถ้าหากเขายังทำไม่
It was a very good attack off the right side but the finish from Diogo Dalot.
ได้อะ บอร์ดบริหารมีโอกาสปลด เขาและเขายินดีที่จะโดนปลด
So yeah, it's disappointed when you
จะรับเงินชดเชยหรือว่าจะลาออกคงไม่ลาออกหรอกยุคนี้ก็คงโดนปลดออกไปนะครับ
train well and you don't get any point. It was
full team ในที่นี้ก็คือเดือนนี้ปีศาจแดงจะได้คาเซมิโร่กลับมาลิซานโดมาร์ติเนส
To
นะครับเมสันเมาส์แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์รวมถึงไทเรลมาเซียด้วยนะครับการได้คาเซเมโร่กับลิซานโดมาร์ติเนสนั่นคือความหวังสุดท้ายของ TEN HAG ในการต่อลมหายใจว่า 2 คนนี้คือแกนหลักของปีศาจแดงเมื่อฤดูกาลที่แล้วในการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นจบที่ 3 การได้เข้าชิง 2 ถ้วย 2 คนนี้หายไปนี่คือความเจ็บปวดมากๆโดยเฉพาะมาร์ติเนสนี่คือแทบจะไม่ได้เล่นทั้งซีซั่นอ่ะพอซีซั่นตอนต้นลงมาก็เหมือนฝืนเล่นถูกไหมครับส่วนคาเซเมโร่เนี่ยต้องด่าบราซิลเจ็บแล้วฝืนส่งลงมันก็เลยเจ็บอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ครับข้ออ้างเดียวของ TEN HAG คือขอนักเตะบาดเจ็บกลับมาขอ full team ถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็พร้อมที่จะโดนไล่ออกไม่ว่าจะก่อนจบซีซั่นหรือว่า ซีซั่นปิดลงไปนะครับเพราะอะไรฮะไม่เพียงเขาจากที่เขาคุมทีมแล้วมันยิงประตูน้อยนะครับคือนักฟุตบอลที่ซื้อมาเนี่ยก็โดนตั้งคำถามเยอะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เคสของคาเซเมโร่เอง แล้วก็อันโทนี่แน่นอนกับฤดูกาลก่อนนะครับมาซีซั่นนี้3นักฟุตบอลที่เขาซื้อมาด้วยราคาแพงเนี่ยรวม 2-3 ตลาดเนี่ย400กว่าล้านปอนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นฮอยลุนเมสันเมาส์อันเดรโอนาน่าแม้กระทั่งโซเฟียอัมราบัตคือมันค่อนไปในสอบตกทั้งหมดเลยนะครับเราก็ยังคงรอทางฝั่งของ ฮอยลุนซึ่งอย่าลืมนะว่าฮอยลุนก็ซื้อเพื่ออนาคตในราคา 72 เนี่ยมันแพงมากนะกับการที่แบบโอ้โหรอมานานมากเลยกว่าจะมาเนี่ยส่วนโอนาน่าอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่า40กว่าล้าน42ล้านปอนด์เมสันเมาส์นี่เต็มเลยหนักที่สุดเลยเพราะว่าโห64แล้วไม่ได้เล่น ถูกไหมครับอัมราบัตอันนี้โอเคสัญญายืมตัวไม่ซื้อแน่นอนดูทรงล่าสุดเพิ่งจะกลับไปรับใช้ชาตินะครับแมนยูจะหายไป3คนกับแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็คือโอนาน่าอัมราบัตแล้วก็ ไออามัดดิอาโลนะครับฮันนิบาลถอนตัวเพราะฉะนั้นอัมราบัตนี่ผมมั่นใจเลยครับการไปติดทีมชาติครั้งนี้ของเขาเนี่ยเขาโชคร้ายแน่ๆเพราะคาเซมิโร่กลับมายังมีคอมบี้ไมนูอีกที่แจ้งเกิดเต็มตัวนะครับ โอกาสที่อัมราบัตจะ โดนปล่อยกลับไปให้กับฟิออเรนติน่าสูงมากนะครับนี่คือการซื้อตัวที่โดนเพ่งเล็งก็ผิดพลาดนะครับทีนี้แม็กโทมิเน่จะยังไงต่อนี่ก็เป็นถือว่าเป็นลูกรักกับอันโทนี่ที่โดนวิจารณ์เยอะมากก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ในการโดนโจมตีนัดเจอฟอเรสต์มันก็เป็นพื้นที่ของเขาที่ส่งมาในครึ่งเวลาหลังแต่อยากให้รู้เอาไว้ว่าคอบี้ไมนูเล่นไม่ไหวนะครับในเกมที่เจอกับเจ้าป่าก็เลยโดนถอดออกไปนะครับไม่ได้โดนถอดออกเพราะแท็กติกแต่ว่านักเตะร่างกายไม่ไหวกับการที่เป็นเด็กอายุ18แล้วเล่น Boxing Day ติดต่อกัน 3-4 เกมนะครับทีนี้ครับ สื่อมวลชนมองกันว่า trick สำคัญการ turning point ครั้งสำคัญครับคือการวัดใจ หลังจากที่คาเซมิโร่กลับมาครับ TEN HAG คงวางไว้แล้วครับอีเล็กเซนกับคอบบี้ไมนูดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายืนระยะไม่ได้เพราะเด็กเองมันเวลาอีเล็กเซนมันขึ้นไปข้างบนเนี่ย ไมนูมันก็ไม่สามารถที่จะปกป้อง protect กองหลังได้คนเดียวนะครับเขาก็เลย ทุกคนมองตรงกันไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนบอร์ดบริหารแล้วก็ตัวของ TEN HAG ว่าเดี๋ยวพอคาเซกลับมาจะลองจับคู่กับโคบี้ไมนูเพราะว่านี่คือตัวผู้เล่นที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับถ้าถามว่าใครตัดบอลดีที่สุดก็คือคาเซเมโร่ถ้าถามว่าณตอนนี้เด็กอายุแค่18ปี turn บอลหมุนบอลแก้ pressing โคบี้ไมนูมันทำได้ดีมากและนี่คือคู่ของอนาคตนะครับอีเล็กเซนก็เป็นตัว standby นะครับสองคนนี้ก็ได้รับการเชียร์มากๆนะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งครับ หลังจากไม่มีคาเซเมโร่นะครับมันมีสถิติเกิดขึ้นมาว่าคุณผู้ชมจำได้ไหมครับอย่างลูกที่เราเสียประตูให้กับ Nottingham Forest นะครับมันมาจากการที่เขาใช้คำว่าเป็น cut back ภาษาฟุตบอล cut back ก็คือการเติมขึ้นมาของแบ็คที่แบบพอเติมมาเสร็จปุ๊บเขาจ่ายหักกลับมาใช่ไหมครับคือปกติถ้าเป็นบอลสมัยก่อนได้บอล แบ็คก็คือแค่จะโยนไปให้กองหน้าโหม่งเปิดอ้อมมาโหม่งเหมือนเบคแฮมโยนอ่ะอันนี้ก็คือการ cross ปกติการ cut back คือสมมุติแกรี่เนวิลเติมขึ้นมาเบคแฮมจ่ายให้แกรี่ควรจะต้องเปิดเข้าไปข้างหน้าให้กองหน้าเขาใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ครับเขาตัดบอลกลับมาหน้ากรอบเขตโทษครับ การเปิดบอลกลับมาบริเวณหักโค้งหักศอกครับแล้วพวกเราก็จะโดนถลำไปให้คนเติมเข้ามายิงประตูนะครับนั่นคือการ cut back แมนยูไนเต็ดเสียประตูจากการเติมและจ่ายหักข้อมาแบบนี้9ลูกในซีซั่นนี้เพราะมิดฟิลด์ตามเกมไม่ทันแม็กโทมิเน่รับในจุดนี้เต็มๆนะครับเพราะว่าเล่นเป็นตัวล่างนี่คืออ่านเกมไม่ออกเกมเป็นนักฟุตบอลไม่ฉลาดอยู่แล้วนะครับ9ลูกในที่นี้นะฮะนอกเหนือจาก ที่เสียประตูให้กับ Nottingham Forest คือ เริ่มตั้งแต่โดนโอเดกาดยิงนัดเจออาร์เซนอลปึ๊บหักกลับมาเปิดตัดเรียบร้อยกองกลางงงโอเดกาดยิงตู้มหลังจาก แรดฟอร์ดหลังจากใครยิงขึ้นนำก่อนแรดฟอร์ด ปึ๊บแล้วก็โอเดกาดยิงก็โดนจ่ายตัดหลังนะครับแล้วก็2ประตูจากเกมเจอไบรตันก็มาจากการเปิดตัดหลังทั้งนั้นนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกกับเกมเจอบาเยิร์นน่าจะเป็นลูกที่2กาตาซารายโคเปนเฮเกนและบอร์นมัดนะครับเสียประตูจาก9ลูกปัญหาในที่นี้ที่ชี้ให้เห็นก็คือไม่ได้อยู่ที่แค่กองหลังแต่กองกลางมันอ่านเกมในการคือพื้นที่แบบนี้กองหลังมันตามไม่ทันอยู่แล้วครับเพราะกองหลังต้องประกบกองหน้านะเวลาแบ็กมันจ่ายตัดกลับมาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของมิดฟิลด์ที่ต้องสกรีนออกเตะทิ้งตามเข้ามาบังอะไรเงี้ยบูโน่อะไรเงี้ยไม่ค่อยลงมานะครับไม่เพียงเท่านั้นครับ โอกาสในการยิงประตูของเราเนี่ย กับการล่าสุดก็คือเราติด Financial Fair Play ใช่ไหมครับตลาดการซื้อขายรอบนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะครับยังคงอยู่กับ3คนที่พยายามจะขอยืมตัวและจ่ายทีหลังไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของทิโบแวนเนอร์ ดอนเยมาเลนแล้วก็กิลาซี่นะครับแต่วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียร์กิลาซี่ค่อนข้างออกหน้าออกตาเพราะเขาบอกว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยถูก16ล้านปอนด์กับสตุตการ์ดนะครับอาจจะจ่ายทีหลังได้และ19ประตูใน16เกมเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการจบสกอร์ดีกว่าแฮร์รี่เคนของไบเยิร์นมิวนิก นะครับณตอนนี้ติดแค่นิดเดียวคือถ้าหากได้มาเนี่ยทีมชาติกีนีครับ ก็ติด African Cup of Nations ถ้าหากกินีตกรอบเร็วน่าจะเป็นโควต้าเพิ่มในการมีโอกาสยืมตัวจากสตุตการ์ดมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดแต่ถ้ากินีไม่ทะลุเข้าไปรอบลึกๆอาจจะต้องมองหาตัวใหม่เพราะเราต้องการมาช่วยในมกราคมนี้ทันทีนะครับเราต้องการกองหน้า2คนมาตั้งแต่ก่อนได้ลาซูฮอยลุนแล้วนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะเรื่องของวาราน กับวิกตอร์ลินเดเลฟสั้นๆก็คือลินเดเลฟเนี่ยสโมสร ส่งจดหมายอย่างเป็นทางการขอต่อสัญญาในซีซั่นหน้าต่อไปเช่นเดียวกับอารอนวาบิสก้ากำลังจะมีหนังสือต่อวารานเลยมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็ไปบ่นกับเอเจนต์เอเจนต์คงไปบอกนักข่าวว่านักเตะเขารู้สึกเหมือนโดน push out ภาษาอังกฤษ push out คือเหมือนโดนไล่ออกจากบ้านนะครับโดนเท่าที่ผมฟันธงมาคุณเชื่อผมยังว่าโดนต่อค่าเหนื่อย 100% เพราะเขามองว่า คุณอายุแค่30ปีนะคุณเล่นฟุตบอลน้อยมากแล้วถ้าต่อสัญญาไปอีก1หรือ2ปี32เนี่ยคุณไม่เจ็บเยอะกว่านี้เหรออันนี้ก็เป็นราคาประเมินแล้วก็ คงยอมเสียฟรีไม่ปล่อยในมกราคมนี้เพราะไม่งั้นคงขายให้บาเยิร์นไปแล้ววารานคงต้องทำทุกวิถีทางในการที่ถ้าจะไปก็ต้องไปช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับอ่ะคุณผู้ชมเก่งแล้วคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากๆเลยครับสินค้าชิ้นแรกของปีใหม่ 2567 2024 ก็คือปากกาโพเดียแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ Made in Switzerland ครับทุกคนอันนี้มันเป็นสินค้าที่เราเคยปล่อยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็คนชอบมากๆนะครับโพเดียเป็นแบรนด์ของสวิตที่ผลิตปากกาให้กับ ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Volvo BMW UniCredit Google แล้วก่อนหน้านี้ก็ผลิตให้พวก Facebook ด้วยนะครับแมนยูไนเต็ดกลับไปใช้เขาอีกทีนึงนะครับหลังจากเคยผลิตปากกามาเองแล้วเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อย work ช่วงที่2ผมโชว์ให้ดูแล้วปากกาผมเนี่ยของแมนยูผมมีทั้งหมด3ด้ามนะผมเอาให้คุณผู้ชมดูนะครับก็คือด้ามที่1เนี่ยผมเคยมีด้ามนี้นะครับผมซื้อมาจากอังกฤษแล้วนั้นไปซื้อไว้เอง500กว่าบาท นะครับใช้ไม่ดีฮะคือรูปร่างดูสวยหมุนแบบนี้ดูเหมือนแบบเป็นปากกาผู้บริหารแล้วว่าหมึกไม่ดีฮะอันที่2อันนี้ผมเอามาปล่อยด้วยก็คือปากกาลูกลื่นของแมนยู300กว่าบาท ตอนภาษีนำเข้าก็ปล่อยไปประมาณ500กว่าบาทนะฮะก็ธรรมดาฮะแต่ดีวันนี้นะ ดูไม่ค่อยดีแต่ดีวันนี้และด้านที่3ครับก็คือโพเดียทุกคนรู้ไหมครับว่ามันรับประกันเลยนะครับว่า1ปีคุณใช้หมึกไม่มีทางหมดถ้าคุณไม่แบบตะปี้ตะบันผสมน้ำเละเทะนะฮะใช้เขียนหนังสือหรือว่าเซ็นลายเซ็น1ปีหมึกสม่ำเสมอและหมึกไม่หมดนี่คือการรับประกันจากแบรนด์ของสวิตเซอร์แลนด์นะเพราะฉะนั้น3ด้ามเนี่ยผมยังคงมีด้ามนี้แต่ว่าปีกว่ามามันก็ใกล้ๆกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากจะซื้อฝากเจ้านายซื้อฝากของให้กับคนช่วงปีใหม่หรือว่าเก็บตกที่แบบคือช่วงมกราคมเนี่ยเป็นช่วงสวัสดีปีใหม่ของคนทำงานนะเอากระเช้าไปฝากแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาแลกเปลี่ยนองค์กรกันนะครับอยากจะซื้อไปฝากลูกน้อง หรือว่าเจ้าหน้าที่ staff ที่เขาทำงานให้คุณตลอดทั้งปี แล้วเขาเชียร์แมนยูแบบนี้นะฮะไปเอาไปได้เลยครับ1กล่อง790 บาทเท่านั้นนะครับกล่องเนี่ยเมกาสโตร์เป็นคนส่งให้นะครับแต่ว่ากับปากกามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็790 บาทเท่านั้นใครอยากได้นะครับจัดไปได้เลยรอบนี้มี20ด้ามแล้วเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวผม pre-order ให้ใหม่เพราะเริ่มผลิตแมนยูเหมือนกลับใจนะครับกลับมาได้ที่กลับมาใช้แบรนด์ระดับโลกอีกครั้งหลังจากผลิตเองแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย